จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราต้องเข้าไปอยู่ในคุกทั้งๆที่เราไม่ได้มีความผิด แถมผู้คุมเนี่ยก็ไม่เคยเข้าใจเราด้วย ครั้งนี้เราต้องหาทางออกแล้วก็รอดไปจากคุกนรกนี้ให้ได้เลย
แกจะหนีไปไหน ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ไอ้ฆาตกร
ไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับแมป Escape the Prison นั่นเองนะคะ รอบนี้เนี่ยเราต้องเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในคุกทั้งที่เราไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเราจะต้องหาทางออกให้ได้ด้วยตัวคนเดียว โอเคค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เฮ้ย จุ๊บแจงแกเข้ามาอยู่ในนี้นะ แล้วห้ามหนีไปไหนเด็ดขาด ห้ามหาทางออกไปจากที่นี่ด้วย
ทำไมอ่ะ ทำไมฉันถึงออกไปจากที่นี่ไม่ได้อ่ะแต่นี่ฉันไม่ได้มีความผิดเลยสักนิดอ่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มีใครได้ยินไหม โอ้โห รู้สึกว่าคุกนี้เนี่ยมันจะอยู่ท่ามกลางเกาะด้วยอ่ะทุกคน เป็นคุกที่โหดมากเลยนะเนี่ย อ้าวเธอหวัดดี เธอทำอะไรผิดมาถึงอยู่ในคุกเหรอ เออ ฉันก็แค่ขโมยมาม่าน่ะ คือฉันไม่มีข้าวกินน่ะ เธอดูสิฉันผอมแห้งขนาดนี้ โอ้โห ขโมยมาม่านี่ก็ถือว่ามีความผิดนะคะทุกคน แล้วดูส้วมดิ เหม็นก็เหม็น โอ๊ยทุกอย่างไม่เป็นใจเลย อุ๊ย ฉันออกไปจากทางนี้ได้ ไปดีกว่า ลาก่อนไอ้คุกนรก ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ เอ๊ะดูเหมือนว่าทางนี้เนี่ยจะเดินไปได้นะ คุณแม่เนี่ยฉันก็เลี้ยงมาดี ทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ อุ๊ย อ้าว โอเคมันไปไม่ได้นะคะ เมื่อกี้เราไปทางขวา รอบนี้เราจะมาทางซ้าย เพื่อที่จะหาทางออก ลงไปได้ไหมนะ เนี่ยแหละ เฮ้ย อุ๊ย เราออกมาได้แล้วทุกคน ในคุกนี้เนี่ยมีโรงยิมต่างๆให้เรา มาออกกำลังกายด้วย แต่ใครมันจะมีอารมณ์ออกกำลังกายอะติดคุกขนาดนี้ทั้งๆที่ฉันไม่มีความผิด ทำไมมันถึงไม่ยุติธรรมเลยอะไม่เอาอะฉันจะกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ save ก่อน คนติดคุกที่นี่เนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วรู้สึกว่าคนที่จะหาทางออกเนี่ย อุ๊ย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  แหม เราต้องรอนะถ้าไปตอนนี้เนี่ยตายแน่ๆเลย เพราะว่าคุกนี้เนี่ยมันมีมาตรการป้องกัน เขาใช้รังสีสีเขียวตุ่นตรงพื้นนั่นน่ะเห็นปะ เห็นแล้วล่ะนะฉันโดนไปแล้วด้วย ฉันก็โดนเหมือนกันน่ะ ฮึบ ฮึบ โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เรากระโดดจนรอดมาได้แล้วโหดูดิ ให้ตายเหอะ ที่นี่มันโหดจริงๆเลยอะ โดดมาบนท่อแบบนี้ โอเค ค่อยๆไต่มาพร้อมกับ save ทางนี้เนี่ยฉันคิดว่ามันจะต้อง จมไอ้แสงสีเขียวนี้แน่ๆ ฉันไปก่อนดีกว่า ฮึบ ฮึบ ไปแล้ว เรียบร้อย เราน่าจะต้องไปทางนี้นะ เราไปตามลูกศรที่คนข้างหน้าเขาทำเครื่องหมายมาให้เราดีกว่านะคะทุกคน แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้แสงสีเขียวนี้มันจะ มีฤทธิ์ทำให้เราตายได้หรือเปล่าอ่ะ ส้วมลอยได้ กลิ่นมันเหม็นเน่ามากเลยนะเนี่ย ฉันไม่ชอบกลิ่นนี้เลยอ่ะ แถมอ่างล้างหน้านี้มัน มีสีเขียวๆเฮ้ย ไม่ตาย แสดงว่าไอสารนี้มันน่าจะแห้งไปแล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วก็โดดผ่านมาตรงเตียง อีก ฮึบ ฮึบเรียบร้อย ฉันทำได้อยู่แล้วผู้คุมคงไม่เห็นฉันใช่ไหมนะ แหมราชินี obby อย่างเราเนี่ยมันแค่นี้ทำไมมันจะยากไปหรอมันไม่ยากไปหรอกไปค่ะทุกคนไปต่อ ต่อเนื่องเราจะถึงแล้วขอตั้งหลัก ฮึบโอเค เรียบร้อย หวังว่าข้างบนนี้มันจะเป็นท่อแล้วก็จะเป็นทางออกให้เราสามารถเดินออกไปได้นะสีมันเรืองแสงด้วยหุยมันจะออกได้แล้วนะคะทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันมีเขาวงกตแบบนี้ด้วยล่ะแล้วฉันจะไปถูกหรือเปล่าอ่ะเราก็วิ่งไปตามเขาวงกตหวังว่าคงจะไม่มีตัวอะไรมาจ้าเอเราได้นะเอ๊ะทางนี้เหมือนจะไปได้ เราตรงไปทางนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึง เฮ้ยได้อยู่ไม่หลงนะคะทุกคน
A few moments later.
ฉันหลงทางอ่ะฉันจะทำยังไงดีพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยหรือว่าทางนี้มันลงไปได้ เฮ้ยลงได้ ฉันไม่หลงนี่ เอาอีกแล้วทางนี้อีกแล้วทางไหนดีเนี่ยสีชมพูหรือสีฟ้าสีฟ้าก่อน เฮ้ยได้ สีแดงสีเขียวสีเขียว ส้มกับฟ้าส้มดิเฮ้ย ม่วง เขียวอุ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอา <laughs> มันจะดักอะไรไว้เยอะขนาดนั้นน่ะดูดิผู้คุมมันยังมีลูกตามาจับจ้องมองเราอีกอะอ๋อฉันเห็นแล้วทุกคนดูดิมันจะมีเหมือน บันไดล่องหนอยู่ตรงนี้เห็นปะเงาเงาเนี่ยโอ้ โอเคฉันเห็นแล้วฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย ดีนะฉันไปชนช่างสังเกตนะไม่งั้นฉันตายอีกรอบแน่ๆ ฮึบ เราจะเกาะ ตื่นเต้นเกินเอ้ย เราจะเกาะไปทางนี้เลยดีกว่าฮึบ สวย ฮึบ แล้วก็อีกอันนึงอีก step ไปอุ้ยเกือบไปแล้ว มาแล้ว save ตอนนี้มันมีน้ำสีเขียวๆเลยนะฉันคิดว่าถ้าโดนน้ำมันน่าจะตายเพราะฉะนั้นเราต้องห้ามโดนน้ำมัน รอขึ้นก่อนไปโอเค โอ้โห เหมือนทางวิบากเลยอะการหนีออกจากคุกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย กระโดดโอเคเรียบร้อยเราจะวิ่งมาเพื่อที่จะทำการ save ตรงนี้แล้วก็ไปต่อแบบต่อเนื่องเลย อึ๊บ ไม่เอาแล้วฉันไม่อยากไปต่อแล้วโอ้โหแล้วสีมันก็มองยากด้วยนะเนี่ยทุกคนดูดิ สีเขียว สีเขียว อึ๊บ ปกติฉันก็ไม่ค่อยจะผ่านอยู่แล้วนะ ยังมามีอันนี้ไว้อีก save ไป ออกแล้วครับทุกคนหวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทางออกนะฉันอยู่ในคุกนี้มานานเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วนะอุ๊ย เฮ้ย ข้างนอกนี่น่าจะเป็นทางออกแล้วนะ สู่อิสรภาพ ไอ้ผู้คุมจอมโหดมันวางกับดักไว้ล่อฉันเยอะมาก กว่าฉันจะออกได้สภาพของฉันพูดตรงๆว่าสะบักสะบอมเกิน มาครับทุกคน ไอ้เรื่องแค่นี้เนี่ยมันไม่คณามือเราหรอก obby ง่ายๆ ใครๆก็ผ่าน ฮึบ มา ใครเขาจะพลาดกันตรงเนี้ย ไม่มีใครพลาดได้หรอกนะ ฉันคิดว่าเราน่าจะต้องขโมยเฮลิคอปเตอร์ไปแหละ เห็นฮอตรงนั้นไหม ฉันว่าฉันขโมยได้อยู่นะ หวังว่าเขาจะไม่เห็น ไม่มีใครเห็นแน่นอน อย่าบอกนะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยผู้คุมจะโผล่มา ไม่หนีเขาไม่เห็นหรอก ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาอาหารกลางวัน เขาก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาในห้องขังที่ฉันอยู่ ใช่ไหมเธอ ออกมาได้แล้วเหรอเก่งมากนะ ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ฮะ ช่วยอะไรอ่ะ ฉันไม่ช่วยเธอหรอก ฉันกลับ โอ๊ย ตายแล้ววะใครจะคิดว่าฉันจะไม่รู้ แกไม่มีทางหนีได้หรอกนะนางนักโทษ ช่วยด้วย ฉันต้องยิงมัน ฮึบ โห มันปาดัมเบลใส่เราด้วยอ่ะ เอ๊ะ รู้สึกว่าตอนนี้ตัวของผู้คุมมันจะมีเกราะอยู่ ไม่นะ เราจะต้องรอเกราะมันหายไปก่อน แล้วถึงจะสามารถโจมตีมันได้ เลือดมันต้อง250แน่ โอ้โห แล้วมันปาของใส่เรารัวๆเลยอะฉันไม่ได้ทำความผิดด้วยซ้ำอะทำไมต้องทำฉันด้วย คนมันมีพ่อมีแม่นะ แกทำฉันแบบนี้หมายความว่ายังไง เฮ้ย เฮ้ย มันยิงใหญ่เลยอะเฮ้ย เกาะมันกำลังจะหายไปทุกคน เกาะมันจะกำลังจะหายไป ไปเลย ยิง ยิงหัวมัน โอ้โห แกทำฉันมาเยอะเกินแล้วนะ ไอ้ผู้คุมใจโหด ไอ้คนใจซ้ำ แกมันชอบทรมานคนอื่น ตายซะ เฮ้ย ฉันขอ reload ก่อนได้ไหมล่ะ ตอนนี้พลังงานของฉันมันหมดแล้ว แกอย่าเพิ่งยิงสิ แกมาสู้กับฉันตัวต่อตัว ที่ฉันทำอยู่นี่ก็ตัวต่อตัวนะ เอาจริงๆอะแกแค่ยังสู้ฉันไม่ได้ไงตอนเนี้ยนางหนูนี่มันปากดีจริงๆเลยนะ กลับไปอยู่ในคุกซะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ก็หนูไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมหนูต้องกลับไปอยู่ในคุกด้วย หนูจะต้องออกไปจากที่นี่แล้วหนูก็จะกลับบ้าน คุณอย่าใจร้ายกับฉันได้ไหม 3 2 1 ไม่นะ เกาะมันกำลังจะกลับมา โอ้โห เกาะมันกลับมาแล้ว ฉันรีเลือดยังไม่ทันไรเลย เกาะกลับมาอีกแล้ว ช่วยด้วยค่ะ โอ้โห ปาของมาอีกแล้ว ทำไมมันโหดขนาดนี้ เรารออีกแค่ 20 วิเท่านั้นก่อนที่เกาะของผู้คุมคนนี้จะหมด แล้วเราก็จะสามารถต่อกรกับมันได้อีกครั้งหนึ่ง ยิงมันเลย อีก 9 วิ แกยิงฉันได้แค่อีก 9 วิเท่านั้น ฉันจะไม่ยอมแกเด็ดขาด ฉันจะไม่ยอม 0 ยิง โอ้โห ฉันเหนื่อย ฉันพลังงานหมด ฉันขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ แกจะยิงฉันแบบนี้เลยเหรอยังไงนางหนู แกเนี่ยมันคนชั่วจริงๆเลยนะ ชั่วตั้งแต่แกทำความผิดแล้ว แถมยังชั่วที่แกเนี่ยต้องมายิงผู้คุมคนดีอย่างฉัน ผู้คุมคนดีอะไรอ่ะ คุณเนี่ยมันคนร้าย คุณจับคนผิด คุณหาแพ้รับบาป หนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูแค่นั่งเรียนอยู่ แล้วก็แค่แกล้งเพื่อนนิดหน่อยเท่านั้นเอง ทำไมต้องทำกันด้วย
แกจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ฉันจะจับแก
ไม่นะ ทุกคนตอนนี้เหมือนบอสมันจะพลังหมดแล้วนะคะ แต่ว่า เราน่าจะต้องหาทางออกด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์
ฉันจะจับแกมาให้ได้ ยังไงแกก็ไม่รอดจากที่นี่หรอกนางหนู
ไม่จริง ออกไป ออกไป ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด ฉันจะไม่ยอม เราจะต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์นั้นให้ได้ มันตามมาติดๆแล้วอะทุกคน ทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อีกแค่นิดเดียว
โอ้โห ไม่กล้ามองเลย ดูเท้ามันดิ เท้ามันเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างหน้าเราเอง ไม่ ฉันจะออกไปจากที่นี่
โอ้โห แล้วเราก็หนีรอดออกมาได้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยฉันคงต้องหาทางกลับบ้านแหละ เพราะว่าตอนนี้ฉันนั่งฮอมาแล้วก็เป็นป่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาทางกลับบ้านอีกทีนึงแล้วกัน ยังไงเราก็มีฮออยู่แล้ว เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้จุ๊บแจงเล่นเกมแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รอดแล้ว เย้